อะไรอะเรา
မြန်မာ
เมียนมาฟู้ดอ๋อ มันคืออะไรอ่ะ
โอเค นี่
โอ้นี่เป็นน้ำอ๋อนี่ไงเป็นเส้นอย่างนั้น
ขนมจีน นู่นเดินนู่นเดินเนาะ ขนมจีน
นั่นไงเป็นแบบนั้นเปล่า เอาลองไหมดาว
โอเค
นี่เขาตักขึ้นมา โอ้นี่ไงเขามีอ๋อนี่ไงนี่แบบนี้ดาวเป็นขนมจีน
อ๋อ
โอเค
How much?
1000
100 200 1200
อ๋อ1,200
1,200 โอเค
ลองไหม
one ขนมจีนที่เมียนมาค่ะทุกคน
เนี่ยเขามีพริกด้วยนะเนี่ยน่าจะเหมือนบ้านเรา
1,200เท่าไหร่อ่ะ
1,200ประมาณเท่าไหร่20 บาท
1,220 บาท
ประมาณ20 บาท
ขนมจีนเมียนมา
เดี๋ยวมาลองกินดูนี่ขายกันข้างทางแบบนี้เลยนะ นี่โอ้โหดูน้ำซุปซะก่อนนี่ น้ำยาครับอันนี้น้ำยา
น้ำยาน้ำยา
โอ้โห สีแบบเข้มข้นมาก โอเค yes
In here, in here.
in here
Oh, no ไม่มี Yes, yes.
yeah
ဘာပြောရလဲ ဒီမှာစားမယ် စားမှာ
อ่า
<laughs> เปลี่ยนเป็นใส่ถ้วยแทน นี่ครับอันนี้เป็น อู้หอมมากเลย
ลุงเอาไหม
เดี๋ยวขอดูเธอก่อน
ခမ်ခမ်ဒါ
<laughs> ไป
เดี๋ยวพี่ลุงถ่ายก่อนก็ได้ค่ะไป
โอ้นี่ โอ้มิงกะลาบา
มิงกะลาวา สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ไทเซ
ขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณขอบคุณ
ขอบคุณ โอเคไป โอ้นี่เหรอ
นี่เหรอ สวัสดีค่ะ มิงกะลาวา
ไงดาว โอ้โห น่ากินมากนี่ อันนี้เป็นขนมจีนนะครับที่เมียนมาโอ้ยดู มาดาว เดี๋ยวมาลองกินดู โอเค
Thank you.
เจซูบา เฮ้ยเดี๋ยวมาลองกินดู
เรานั่งฝั่งไหนดีลุง
รสชาติจะเป็นยังไงเธอนั่งตรงนั้นแหละ
1,200
เฮ้ย street food จริงๆเดี๋ยวเอาวางกล้องกัน
20 บาท
โอ้ มา
มาค่ะ
อันนี้
มาลองกินขนมจีนเมียนมาครั้งแรกเลย
เฮ้ยนี่เขามีพริกให้ด้วยนะเนี่ยใครชอบเผ็ดๆก็เติมได้
นี่
เดี๋ยวให้ดาวลองชิมก่อน
ให้ดู
นี่
เป็นยูทูบเบอร์หรือเปล่าคะ
ใช่ค่
ใช่
เออเหมือน
ะ
ครับ
เคยเห็นที่ไหนไม่รู้ก็
โอ
ใน
เลย
้
TikTok ไหมคะใน
ย
เออใช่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 
TikTok สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
โอ้ยพี่พูดไทยชัดมากเลย
อันนี้เขาเรียกอะไรคะที่เมียนมา
โมหิงคาค่ะโมหิงคา
ฮะ มกฮิงคา
โมกคิงคา โมกคิงคานะคะ
มกฮิงคา
โมกคิงคา ขนมจีนใช่ไหมคะ
เหมือนขนมจีน
ขนมจีน นี่
เนี่ยน่ากินมากเลยอะเห็นน้ำซุปเขาแบบเออ
ครั้งแรกเลย นี่ร้อนๆเลย ผมลองชิมดู ใส่พริกดีกว่า
เติมพริกเติม